สวัสดีครับ เดี๋ยวเย็นนี้พามาใส่บั้งรัน ใส่บั้งรันวันนี้จะใส่เป็นเหยื่อหอยทากหอยทากย่าง กับเขียดลวก น่าจะได้อย่างละกระบอกสองกระบอกเนี่ยเอ้ยสองกระบอกสามกระบอกนี่แหละ มีหอยทากอยู่5 ตัว ใส่สัก3 กระบอกแล้วก็เขียดสัก2 กระบอก เดี๋ยวมาดูกันครับผม ใส่บั้งรัน นี่ครับเป็นหอยทากที่ผมย่างมา ก็ไม่สุกมากหรอกย่างพอมันกลิ่นหอมๆ กลิ่นไม่ไหม้หน่อย ลองดูผมก็ไม่เคยใส่เหมือนกัน จะลองดูว่า มันจะ เข้าไหม เดี๋ยวทุบหอยทากก่อน ทุบหอยทากแล้วค่อยเอามาใส่ เดี๋ยวมารอดูรอชมกันครับว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า นี่ครับหอยทากที่ผมทุบ ได้2 ตัวกระบอกละ2 ตัว มาใส่เลย หอยทากย่าง ย่างพอ หมาดๆนี่แหละไม่สุก นั่นนี่อีกกระบอกนึง หอยทากแถว บ้านผมนี่ถ้าจะหายากแล้วแหละ เพราะว่าเขาฉีดยาหญ้ามันตายหมด ถ้าแถวอื่นคงจะหาง่าย แต่เมื่อก่อนมันเยอะอยู่แต่ เดี๋ยวนี้ก็ฉีดยามันก็เลยตายหมดหายาก ผมก็ใช้บ่อยอะหอยทากนี่แต่ดักปลาไหลเนี่ย ครั้งนี้ครั้งแรกที่ผมมาใช้เดี๋ยวไปลองดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ครับผมเดี๋ยวไปวางกัน ใส่กัน เราจะใส่แถวๆที่ปักเบ็ดนี่แหละ แถวที่เคยมาปักเบ็ดนี่แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวไหม ใส่ไปแล้วครับกระบอกแรกแต่ใส่เป็นเขียด เดี๋ยวขอใส่ให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวมันจะมืดครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน พรุ่งนี้ตอนเย็น สวัสดีครับสวัสดีตอนเย็น เดี๋ยวมาดูบังรันดักปลาไหลกันที่ดักไว้เมื่อวานตอนเย็น แล้ววันนี้ตอนเย็นก็มาดู เพราะว่าตอนเช้ามาดูไม่ทันหรอกเดี๋ยวไปทำงานสาย ต้องมาดูตอนเย็น เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหม กับเหยื่อหอยทากย่าง ไปครับไปดูกันว่าจะมีหรือเปล่า โอ้ยฝนตกมาน้ำเต็มอีกแล้ว โอ้ ตกมา เมื่อคืนกับเมื่อเช้านะ ว้า นึกว่าจะไม่ค่อยมีน้ำนะเนี่ย แล้วมันก็ท่วมบ้างลานผมหมดเลยอย่างเงี้ย โอ้โหไม่เหลือซาก แบบนี้ แล้วจำได้ไหมเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห ผมนึกว่าน้ำมันจะไม่มี เอาวะ พาเดี๋ยวไปหาบ้างรันกันครับ น่าจะท่วมหมดแล้วล่ะ น้ำมันท่วมหมดแล้วนะผมเดินหาตั้งนาน หาเอาเท้ามาเหยียบดู จำที่ไม่ได้ นี่หลังแรก ไอ้หลังนี้น่าจะเป็นเหยื่อเขียดนะผมจำได้เนี่ย ติดตัวใหญ่อยู่2 ตัวเลยนะครับเนี่ย เข้า2 ตัวเลยเหยื่อเขียดลวก ตุยหมดเลยเพราะน้ำมันท่วม เรียบร้อยเลยหมดเลย ตัวใหญ่อะตัวสวยเลย เหยื่อเขียด ไปเดี๋ยวไปลุ้นอีก กี่หลังนะอีก4 หลังมั้งเพราะว่า ใส่เหยื่อหอยทากไป3เขียดไป2เนี่ยได้ ตัวสวยอยู่2 ตัวแต่ตุยหมดละ โอ้ยกว่าจะเดินหาเจอ ลืม ว่าใส่ไว้ตรงไหน ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ มาลุ้นหลังนี้ครับ น้ำท่วมหมดละ อันนี้เป็นน่าจะเป็นหอยทากนะ เดี๋ยวมาดูกัน ตรงนี้เปล่า โอ้หอยทากไม่ได้เรื่องเลย หอยทากไม่มีตัว แต่ว่าจะใส่ไว้ก่อน เผื่อมันจะมาวันหลัง ดูบั้งรันเสร็จแล้วนะครับไอ้บั้งรัน5หลัง ได้ปลาไหลมา2ตัว ไอ้กระบอกที่ใส่เหยื่อเขียด เหยื่อไอ้หอยทากไม่เข้าเลย เดี๋ยวมาดูเทก่อน เทยากด้วย เดี๋ยวมาเทปลาไหลให้ดู ตุยหมดละ ตัวนี้ไม่ลงนะ ลงมาดิ นี่ครับปลาไหล โอ้ดีนะหาเจอ เพราะฝนมันตกตั้งแต่เมื่อคืนอะยันเช้าอะเพราะเช้าผมไม่ได้มาดู แต่ก็หมานอยู่ครับ พอได้ผัดอยู่ ปลาไหล2ตัว คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามครับ ฝากติดตามช่องวิชัย บุญโสมชาแนลด้วยครับผม ขอบคุณครับ ปลาไหล2ตัวพอได้กับข้าวอยู่ นี่เป็นปลาไหลที่ได้มานะ2ตัว ผลงาน ตุยหมดละ2ตัวครับได้มาเมื่อเย็นนี้ พอได้กับข้าวอยู่